อย่าถ่ายมันได้วิ่ง
เดี๋ยวมา สัมภาษณ์นะครับผมเซียนแหตะลอยนะครับผม <laughs> ปูชนียบุคคลนะครับ
นี่ถ่ายรูปเพื่อตัดต้นไปตองตากันดิ
เซียนแหจังหวัดสุรินทร์นะครับดู มีแต่คนหล่อๆนะครับผม
โบเช่ตัวใหญ่เด้อโบเช่เด้อ
<laughs> นะครับ ตะลอยวันนี้จะเอาจะเอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่งอีกใช่ไหม
เออ เอาที่หนึ่งอีก
ไอโบทรงสร้างนี้เอาที่หนึ่งแล้ววันนี้จะเอาที่หนึ่งอีกใช่ไหมนี่ โอ้นะครับตะลอยเซียนแหของเรานะครับเจอเจอที่ไหนก็ทักอ่า
เซียนแหทำแห
ทักได้นะครับผมทำแหขายด้วยนะครับผมราคาย่อมเยานะครับผมนี่ครับบรรยากาศเด้อนะครับผม <laughs> วันนี้ก็อันนี้สระโอ้ยบ้าน
บ้านทำนบ
บ้านทำนบนะครับผมกันตุรมูลนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรกันตุรมูลเลยนะครับผม
กำตูดมวล
มะยม มะมะยมบิด <laughs> มะยมบิดนะครับผมกันตุรมูลเลยครับโอเคครับผมอ่าฝากติดตามอุ๊ชิตับด้วยนะครับ